สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ต้นไม้จะมาพูดถึงพลังของการขอบคุณนะคะ พี่ต้นไม้จะชอบพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะคะ เพราะว่าพี่ต้นไม้อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เรามีแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ทุกเช้าตื่นนอนขึ้นมาขอบคุณตัวเองแล้วก็บอกรักตัวเองด้วยนะคะ และวันนี้ก็ขอบคุณชา แล้วก็ขอบคุณน้ำดื่ม ขอบคุณแว่นตา อืม โอเค พี่ต้นไม้จะพูดถึงขอบคุณความโชคร้ายนะคะ ความโชคร้าย หรือความโชคไม่ดีหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่องร้ายๆหรือมันเป็นเรื่องลบๆ อืม พี่ต้นไม้จะเล่าประสบการณ์จริงของพี่ต้นไม้ให้ฟังนะคะ ทำไมพี่ต้นไม้ถึงบอกว่าขอบคุณความโชคร้าย อืม เพราะว่าช่วงก่อนปีที่แล้วก่อนจะถึงปีใหม่นะคะ พี่ต้นไม้ได้เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มนะคะ ขาก็เจ็บนะคะ หัวเข่าก็แตกนะคะ แล้วก็พี่ต้นไม้ก็เลยได้หยุดงาน แต่พี่ต้นไม้ก็ไม่ได้โทษตัวเองนะคะ พี่ต้นไม้รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เกิดขึ้น เออ เพราะว่าจะทำให้พี่ต้นไม้ได้มีข้อคิดและก็มีบทเรียนครั้งต่อไปเราจะต้องอามีสติและก็ระมัดระวังในการเดินนะคะ เมื่อถนนมันลื่นนะคะ เราก็ระวังในการเดินบางที บางทีเราก็ไม่ทันคิดนะคะ บางทีเราก็คิดเรื่องต่างๆนานา มันมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในสมองเรา มัน มันเข้ามา มันเข้ามาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ เราก็คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้คิดไปเรื่อยเปื่อย อะไรมันวิ่งเข้ามาในหัวเราเราก็คิดนะคะ คิดแล้วก็ทำให้เราพลาด เออ พลาด เกิดอุบัติเหตุไปนะคะ พอพี่ต้นไม้เกิดอุบัติเหตุลื่นล้ม แล้วพี่ต้นไม้ก็ขาเจ็บ พี่ต้นไม้ก็ได้หยุดงานนะคะ หยุดงานก็เลยเขียนลาป่วยนะคะ ก็เลยหยุดงานเป็นเดือนเลยนะคะ ทีนี้ช่วงที่พี่ต้นไม้หยุดงานนั้นพี่ต้นไม้ก็ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองแล้วก็มีเวลาคุยกับตัวเอง แล้วก็มีเวลา นึกย้อนหลังว่า เออ ที่ผ่านมาในชีวิตของเรานะ มันมีอะไร ที่เรา ผิดพลาดหรือเสียใจหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึก เหนื่อยแล้วก็อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าไม่มีพลัง พี่ต้นไม้ก็คิดย้อนกลับนะคะ แล้วทีนี้พี่ต้นไม้ก็เลย กลับมาคิดใหม่ เปลี่ยนใหม่ ทุกอย่างที่ผ่านมา พี่ต้นไม้ ลบออกให้หมด พี่ต้นไม้ลืมให้หมด พี่ต้นไม้หันกลับมา อยู่กับตัวเอง เอออยู่กับตัวเองแล้วก็ได้คุยกับตัวเองนะคะ คือการคุยกับตัวเองของพี่ต้นไม้นั้นก็คือพี่ต้นไม้จะเริ่มนั่งสมาธิในช่วงที่พี่ต้นไม้ป่วยนะคะ แต่เมื่อก่อนนี้พี่ต้นไม้ก็นั่งสมาธิเหมือนกัน แต่ว่ามันมันไม่นิ่งไงมันไม่นิ่ง แล้วก็ เราจะต้องรีบไปทำงาน แล้วก็ทำโน่นนี่นั่นคือ มันไม่ได้ สมองเรามันไม่นิ่งอ่ะมันมีแต่สิ่งที่เข้ามารบกวน เออ จะไปทำงานตรงโน้นตรงนี้ทำงานตรงโน้นตรงนี้ แล้วก็เจอผู้คนมากมาย เราไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเองเลย แล้วก็ วันที่วันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ต้นไม้ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า ให้เรา ขอบคุณในสิ่งที่ เรารู้สึกว่าเราโชคร้ายให้เรามองตรงข้ามว่า เออ ความโชคร้ายนั่นแหละ มันคือ ความโชคดีของเรา อืม ทำให้เราได้ รู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็เข้าใจตัวเอง แล้วก็ รู้สึกรักตัวเองเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ มีสติเพิ่มมากขึ้น แต่ ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนไม่มีสตินะคะ เมื่อก่อนก็มีสติแต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับขนาดนี้นะคะ แล้วก็ ทุกวันนี้นะคะ พี่ต้นไม้รู้สึกว่าพี่ต้นไม้ เอ่อ มีความสุขมากขึ้น แล้วก็ มี เอ่อเขาเรียกอะไร มีความ เขาเรียกอะไร มีเออมีความสุขแล้วก็มีรู้สึกว่ามี มีความเป็นอิสระในเรื่องของการเวลานะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ความคิดด้วย แล้วก็ในเรื่องของความมั่นใจ แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อก่อนก็มีแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามั่นใจมีทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ พี่ต้นไม้ถึงอยากจะมาแบ่งปันว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมากับชีวิต ให้เรา ขอบคุณในสิ่งนั้นนะคะ ถ้าสิ่งนั้นไม่เกิดเราก็ไม่ได้สิ่งดีๆให้กับตัวเรา วันนี้พี่ต้นไม้ก็ขอขอบคุณคำว่าขอบคุณ ความโชคร้าย ให้เรามองความโชคร้ายตรงกันข้ามให้มันให้เรามองว่าเป็นสิ่งดีๆ คือ สรุปแล้วให้เราขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราหรือเข้ามาในชีวิตชีวิตเราขอให้เรามองว่าทุกอย่างดีหมดนะคะแล้วก็ชีวิตของเราจะดีแล้วเราก็จะมีความสุขนะคะพี่ต้นไม้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ